สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ทีเด็ดบอลผู้หญิงวิเคราะห์บอลกับนู๋เล็ก ปิ๊กกาจูเป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 5 ธันวาคมค่ะ พศ 2563 นะคะ ก็เช่นเคยนะคะ นู๋เล็กก็มีคู่บอลเต็งดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆใช้เป็นแนวทางเหมือนเคยนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ นู๋เล็กก็มีโปรโมชั่นดีๆนะคะ จากแอด VIP Bit 789 มาฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะคะสำหรับสมาชิกใหม่นะคะ ที่บอกว่านู๋เล็กเป็นผู้แนะนำมานะคะ ก็รับเครดิตฟรีไปเลยค่ะ 100% เต็มเลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงบอลเต็งนะคะ นู๋เล็กก็จะไปสรุปผลของเมื่อวานก่อนนะคะ ผลของเมื่อวานนะคะ นู๋เล็กลงไว้แล้วที่เฟซนู๋เล็ก ปิ๊กกาจูนะคะ ถ้าใครยังไม่แอดไปเพิ่มเพื่อนนะคะ ก็แอดเข้าไปได้เลยนะคะ ตรงนี้นู๋เล็กแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วด้วยนะคะ สรุปผลกันเลยนะคะ คู่เมื่อวานที่นู๋เล็กให้ไปนะคะ ก็จะเป็นคู่ของแอตเลติกบิลเบาค่ะปะทะเซลตาบิโก้นะคะ คู่นี้ก็แพ้ไปด้วยสกอร์0-2นะคะ ส่วนคู่ที่2นะคะของนู๋เล็กที่ให้ไปนะคะ ก็จะเป็นคู่เบซิตัสค่ะปะทะคาปิปาซานะคะ คู่นี้ก็ชนะไปด้วยสกอร์3-0นะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ๆน้องๆที่ติดตามนู๋เล็ก แล้วก็กลุ่ม VIP ด้วยนะคะ นู๋เล็กก็ให้คู่นี้นะคะ เข้ากินเต็มไปเลยนะจ๊ะ มาต่อกันที่ฟุตบอลวันนี้นะคะ ที่นู๋เล็กจะมาวิเคราะห์นะคะ ก็จะอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะสำหรับคู่แรกนะคะ ก็จะเป็นคู่ของแมนซิตี้นะคะปะทะฟูแล่มค่ะ คู่นี้แข่งเวลา 4 ทุ่มนะคะเรทราคาบอลเปิดมาที่แมนซิตี้นะคะ ต่อราคาบอล2ลูกครึ่งนะคะ เราจะมาดูกันต่อที่สถิติการพบกันของทั้ง2คู่นี้เลยนะคะ 2คู่นี้นะคะเจอกันมา 10 นัดค่ะ ฟูแล่มนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ แพ้ไปด้วยสกอร์2-4ค่ะ 1-2นะคะ แล้วก็เสมอด้วยสกอร์2-2ค่ะ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มนะคะ ก็ชนะไปด้วยสกอร์2-0ค่ะ และก็3-0นะคะ เราจะไปต่อกันที่สถิติของทั้งสองทีมในลีกกันเลยนะคะ2ทีมนี้นะคะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะจะอยู่อันดับที่ 11 ค่ะ แข่งมา 9 นัดนะคะ ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 2 นะคะ มีเก็บอยู่ 15 แต้มค่ะ ส่วนฟูแล่มนะคะจะอยู่อันดับที่ 17 ค่ะ แข่งมา 10 นัดนะคะ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 7 นะคะ มีเก็บอยู่ 7 แต้มค่ะ เราจะมาต่อกันที่ทัศนะเกมของคู่นี้กันเลยนะคะ แมนซิตี้นะคะ เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มนะคะ โดยเจ้าบ้านแมนซิตี้นะคะ ภายใต้การนำทีมของเป๊ป กาดิโอลานะคะ มานี้ด้วยสภาพขุมกำลังนะคะที่พร้อมรบในทุกตำแหน่งนะคะทำให้การจัดทัพในเกมนี้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะคะ ประกอบกับผลงานในภาพรวมนั้นก็ยังทำได้ดีอยู่แล้วนะคะ แม้จะเสมอในรายการฟุตบอล UCL นะคะ ในเกมที่แล้วมาก็ตามแต่นะคะ แต่คู่แข่งของพวกเขานะคะในเกมนี้นั้นเป็นฟูแล่มนะคะ ที่เป็นทีมหน้าใหม่ของกุนซือสกอตต์ปาร์เกอร์นะคะ ที่เพิ่งจะปลดล็อกพลิกชนะทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้มาได้นะคะทำให้เป็นการเก็บชัยชนะหนแรกในรอบ 3 เกมเลยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ คุณภาพของทีมนั้นก็ยังเป็นฝั่งแมนซิตี้นะคะที่ดีกว่าอยู่แล้วนะคะ ประกอบกับพวกเขานั้นถนัดในเรื่องการตบเด็กที่เป็นทีมน้องใหม่ด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะเกมนี้นะคะหนูเล็กคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะคะ ที่จะผ่านเรทราคาที่แพงขนาดนี้ได้นะคะ ทีเด็ดวันนี้นะคะคู่แรกหนูเล็กก็เลยให้ไปทางฝั่งแมนซิตี้นะคะ ผลสกอร์ที่คาดนะคะจะอยู่ที่ 4-1 นะคะ เรามาต่อกันที่คู่ที่ 2 ของค่ำคืนนี้กันเลยดีกว่านะคะ หนูเล็กจะมาวิเคราะห์ในศึกของบุนเดสลีกาเยอรมันนะคะ เป็นคู่ของบาเยิร์นมิวนิกค่ะปะทะอาร์บีไลซิกนะคะ คู่นี้จะแข่งเวลาเที่ยงคืนครึ่งค่ะ เรทราคาบอลเปิดมาให้บาเยิร์นต่อบอลลูกควบลูกครึ่งนะคะ ค่ะ เราจะไปดูสถิติการพบกันของทั้งสองคู่กันเลยนะคะ คู่นี้นะคะเจอกันมา 10 นัดค่ะ RB ไลซิกนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกนะคะ ก็ชนะไปด้วยสกอร์ 2-1 ค่ะ แล้วก็แพ้ด้วยสกอร์ 4-5 นะคะ เสมอด้วยสกอร์ 1-1 นะคะ ส่วนไบเยิร์นมิวนิกนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ RB ไลซิกนะคะ ชนะไปด้วยสกอร์ 2-0 นะคะ และก็ชนะด้วยสกอร์ 3-0 นะคะ ต่อกันที่สถิติของทั้งสองคู่นี้ในลีกกันเลยนะคะสองทีมนี้นะคะไบเยิร์นมิวนิกจะจัดอยู่อันดับที่ 1 นะคะ แข่งมา 9 นัดค่ะ ชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 1 นะคะ มีเก็บอยู่ 22 แต้มค่ะ ส่วน RB ไลซิกนะคะ แข่งมา 9 นัดค่ะ ชนะ 6 นะคะ เสมอ 2 นะคะ แพ้ 1 มีเก็บอยู่ 20 แต้มนะคะ เราจะมาต่อกันที่ทัศนะเกมของคู่นี้กันเลยนะคะ บาเยิร์นมิวนิกนะคะ ทีมอันดับ 1 จะเปิดบ้านพบกับอาร์บีไลป์ซิกนะคะ ทีมอันดับ 2 ค่ะ ผลงานของเจ้าบ้านในช่วงนี้ยังพอใช้ได้นะคะ 5 นัดหลังนะคะ ชนะ 3 เสมอ 2 นะคะ เกมในบ้านนั้นก็ทำได้ดีนะคะ ส่วนอาร์บีไลป์ซิกนะคะ ผลงานช่วงนี้ยังพอใช้ได้นะคะ 5 นัดหลังชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะคะ แต่เกมเยือนนั้นยังไม่ค่อยดีนะคะ จากสถิติที่เคยพบกันมานะคะ เป็นทางทีมเจ้าบ้านนะคะ ที่ทำได้ดีกว่านะคะ เรทราคาเลยเปิดมาให้เจ้าบ้านนะคะ ต่อบอลลูกควบลูกครึ่งนะคะ หนูเล็กคิดว่าเกมนี้นะคะ น่าลุ้นไปทางเจ้าบ้านดีกว่านะคะ ทีเด็ดวันนี้นะคะ ก็เลยให้ไปทางบาเยิร์นมิวนิกนะคะ ผลสกอร์ที่คาดค่ะ ก็จะเป็น 3-1 นะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็แอดเข้ามาคุยกับหนูเล็กปิกาจูได้ที่ ID หนูเล็ก _789 นะคะ หรือใครนะคะอยากได้กลุ่มบอลดีๆนะคะ หนูเล็กก็มีให้นะคะ ก็ทักหนูเล็กเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วหนูเล็กจะดึงเข้ากลุ่มนะคะ กลุ่มนี้จะมีเซียนนำเล่นมืออาชีพเป็นผู้นำเล่นเลยนะคะ ให้เข้ากินเต็มมาแล้วหลายวันติดต่อกันนะคะ เข้ามากันเยอะๆนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ หนูเล็กก็อยากจะฝากพี่ๆน้องๆนะคะ กดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูเล็กทำคลิปหน้าด้วยนะคะ เพื่อพี่ๆน้องๆนะคะ จะไม่ได้พลาดคู่บอลเต็งดีๆอย่างเช่นวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้หนูเล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เล่นหากันอย่างมีสติด้วยนะ สวัสดีค่ะ